สมควรนะครับ ต่อไปขอเชิญทุกท่านนะครับ ได้ตั้งใจฟังโอวาทปิดการอบรมนะครับ ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ กราบคุณแม่ชีครับ สวัสดีครับท่านผู้เข้าปฏิบัติธรรมทุกท่าน ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของการเข้ามาปฏิบัติธรรมในหลักสูตร ห้า วันนะครับ ก็ ทุกท่านคงเข้าใจหลัก แล้วก็วิธีการในการปฏิบัตินะสำหรับหลักหรือกรอบหรือโครงสร้าง ในหลักธรรมที่เราควรจะทราบเอาไว้จะได้ปฏิบัติได้ตรงได้ถูกต้องนะแล้วก็ จะได้เป็นไปเพื่อละกิเลสได้ก็คือ เรื่องอริยสัจสี่นะก็ทุกท่านคงจะได้ยินบ่อยๆอยู่แล้วเรื่องนี้นะ ก็ ผมก็ได้พูด เชื่อมโยงให้ฟังบ่อยๆเริ่มต้นจากทุกข์เนี่ยทุกข์คืออุปทานขันธ์ทั้งห้า เป็นตัวทุกข์ คำว่าทุกข์ทุกข์ในแบบอริยสัจนี้ไม่ใช่เจ็บหลังปวดเอวไม่ใช่เครียดไม่ใช่วิตกกังวล แต่หมายถึง ภาวะที่มันเป็นของว่างเปล่า คำว่าว่างเปล่านี้ ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีอะไรไม่ใช่มันโล่งโจ้งไม่ใช่มันไม่เหลืออะไร นะ มันมีแต่ว่ามีแต่ทุกข์ มันเป็นของว่างว่างจากอะไรบ้างนะหลักๆเนี่ยมันว่างจากสี่เรื่องด้วยกันตัวทุกข์เนี่ย ก็ อันที่หนึ่งก็คือว่างจากความเที่ยง สองว่างจากความสุข สามว่างจากอัตตาตัวตน แล้วก็สี่ก็คือว่างจากความสวยงามน่าเอาต่างๆนานาอันนี้คือ ความหมายของทุกข์ในแบบอริยสัจให้หมายถึงของที่มันว่างเปล่า ถ้าเราไม่เข้าใจก็คือให้นึกถึงว่ามันเป็นของไม่เที่ยงไว้ก่อน ของเที่ยงมันไม่มีมันว่างจากความเที่ยงนะเราจะเข้าใจความหมายของทุกข์ในแบบอริยสัจได้ดี ก็คือมีแต่ของไม่เที่ยงนั่นเองนะไม่ใช่มีแต่ของเจ็บปวดทรมานมีแต่ของเครียดไม่ใช่งั้นนะถ้าไปคิดอย่างนั้นไปนึกอย่างนั้นเดี๋ยวพอเจอความสุขเข้าเราก็จะนึกถึงว่าเอ๊ะมันไม่ทุกข์แล้วนะพอเจอสงบเข้าเราก็จะนึกเอ๊ะมันไม่ทุกข์แล้วอย่างนี้นะแต่ที่จริงนี่ ในวัฏสงสารในโลกนี้ไม่ทุกข์ไม่มีนะมันมีแต่ทุกข์ คำว่ามีแต่ทุกข์คือมีแต่ของไม่เที่ยงหมดเลย มันว่างจากความเที่ยง นะแต่มันไม่ว่างจากทุกข์ไม่ว่างจากของไม่เที่ยงทุกอันไม่เที่ยงหมดเลยนะต้องจำแม่นๆอย่างนี้เพราะว่าเดี๋ยวพอเจอสภาวะละเอียดขึ้นนี่หลายท่านก็มักจะลืมทุกข์ไปเลยเช่นท่านนิ่งปุ๊บนี่นะ บางท่านลืมไปเลยนะ <laughs> ถ้าเป็นชาวโลกก็มีอยู่มีกินก็ลืมทุกข์ไปเลยถ้าหาเช้ากินค่ำก็ทุกข์เยอะหน่อยนะ พอมีอยู่มีกินก็เลิกทุกข์ไปเลยประมาณนั้นนะนี่คือ ลักษณะของมุมมองที่ยังเห็นผิดอยู่ในเรื่องสัจธรรมนะครับนะ ร่างกายแข็งแรงก็หายทุกข์ไปเลย พอป่วยก็ทุกข์สักทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นักปฏิบัติก็พอมีนิวรณ์ก็ทุกข์เยอะหน่อยนะพอหมดนิวรณ์ใจสว่างโล่งโปร่งก็โอ้ หมดแล้วสบายแล้วเอาอีกแล้วนะอันนี้ก็คือความเห็นผิดในเรื่องสัจธรรมมันยังอยู่ ก็คือยังไม่รู้จักทุกข์นั่นเองยังไม่แทงตลอดในทุกข์นะ จริงๆต้องแทงตลอดในทุกข์ก็คือมันเป็นของว่างจากความเที่ยงว่างจากความสุขว่างจากอัตตาตัวตนว่างจาก ความสวยงามน่าเอาคือทุกข์นี้มันต้องไม่มีของน่าเอาแต่ว่าเวลาเราปฏิบัติเนาะก็เราเป็นแบบคล้ายๆ เคยมีสิ่งนี้แล้วพอปฏิบัติไปพอมีของละเอียดสิ่งหยาบๆมันก็ไม่น่าเอานะ น่าเอาของละเอียด นะบางคนก็เลยละเอียดไปเรื่อยเลยน่าเอาไปเรื่อยไปเรื่อยเป็นชั้นเป็นชั้นไป แต่ว่า เราต้อง ฟังคำของพระพุทธเจ้าไว้เสมอก็คือ ในวัฏสงสารไม่มีของที่น่าเอาเลยนะมีแต่ของที่พอที่จะนำมาเป็นเครื่องมือในการทำให้แจ้งนิพพานได้ก็คือมรรคเท่านั้นเองที่อยู่ในวัฏฏะอยู่ในเป็นธรรมะเนี่ยฉะนั้นในโลกเนี่ยที่พอ ถ้าพูดภาษาเราพอเป็นสาระพอที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้บ้างก็มีแต่ศีลสมาธิปัญญามีแต่ทานศีลภาวนามีแต่คุณงามความดีนอกนั้นไม่มีถ้าพูดภาษาเราอย่างเงี้ยเราต้องให้ได้ความรู้สึกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คืออันที่หนึ่งนะสัจจะอันที่หนึ่งก็คือทุกข์นะทุกข์ก็ ที่เราท่องสวดกันนะเกิดแก่ตายโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะ ได้ประสบกับสิ่งไม่น่ารักไม่น่าพอใจได้พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นก็เป็นทุกข์เป็นขันธ์ห้านั่นแหละอันนี้คือธรรมชาติของขันธ์ที่มันต้องเป็นอย่างนี้ และมันไม่เป็นอื่นจากนี้ทุกอันล้วน เข้าข่ายความหมายของทุกข์ก็คือมันไม่เที่ยงมันว่างจากความเที่ยงนะ ทีนี้พวกเราโดยมากมักจะติดคำผมบอกบ่อยๆก็คือพวกเราเป็นพวกติดสมมุติไงพอนึกว่าว่างปุ๊บเราจะคล้ายๆกับมันไม่มี แต่จริงๆเนี่ยคำว่าว่างหมายถึงมันมี แต่ว่ามันมีอีกฝั่งหนึ่งเต็มแล้วเช่นมันไม่เที่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วความเที่ยงมันเลยไม่เหลือฉะนั้นเราต้องไปเห็นไม่เที่ยงให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอบอกว่าว่างเราเลยไม่ดูอะไรเลยมันโล่งโจ้งไปเลยอย่างนี้ก็มีนะ อันนี้ต้องระวังความเข้าใจของเราให้ดีนะสรุปแล้วก็ตรงตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือโลกเต็มไปด้วยทุกข์คือของไม่เที่ยงเราต้องเห็นแบบราบเลย ของเที่ยงในโลกไม่มีเลยประมาณนั้นนะ ของเที่ยงมันต้องเป็นโลกุตระเท่านั้นโลกุตระมันต้องมีอันเดียว ก็คือของเที่ยงคือนิพพานส่วนโลกนี่มันไม่เที่ยงมันต้องแบบ เรียกว่าแยกจากกันเลย ระหว่างโลกกับนิพพานเนี่ยในโลกของเที่ยงไม่มี ที่พึ่งแท้ในโลกเนี่ยมันไม่มีไม่ได้ สงบขนาดไหนนิ่งว่างขนาดไหนก็เหมือนกัน อันนี้ก็คือลักษณะของ สัจธรรมข้อที่หนึ่งคือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์เนี่ยเหตุให้เกิดพวกนี้ทั้งหมดที่มาเวียนว่ายอยู่เนี่ย ก็คือในแบบอริยสัจก็คือตัณหา ที่ทรงแสดงตัณหาเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้าเหล่านี้ที่มาเวียนว่ายอยู่เนี่ยเพราะตัณหาเนี่ยมันเป็นตัวออกหน้าเห็นได้ชัดนะจริงๆมีอีกหลายตัวมีตัวอวิชชาเป็นต้นอีกแต่ว่าเวลาแสดงในแบบอริยสัจนี้แสดงเพื่อการปฏิบัติโดยเฉพาะเรียกว่าแสดงเพื่อทำกิจนะถ้าไปแสดงตัวอื่นบางทีมันทำกิจไม่ถูกนะแสดงเพื่อการทำกิจก็ทุกนี้ให้กำหนดรู้ให้แยกแยะได้บอกวิธีไปแล้วญาตปริญญาตีรณปริญญาปหานปริญญา พอถึงปหานปริญญาก็ จะสามารถทำกิจต่อสมุทัยได้เหตุให้เกิดทุกข์คือตัณหานะตัณหานี้เป็นของควรละนะ ตัณหาเวลาที่มันเกิดนะเราสามารถที่จะคอยส่องหรือตรวจตราดูมันได้ มันดูผ่านปิยรูปสาตรูปหกสิบตัณหาเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือมันดูช่องทางผ่านอายตนะถ้าใครอยากจะเห็นตัณหาเนี่ยให้คอยดูในช่องอายตนะ มันจะเป็นตัณหาเมื่อจะเกิดเกิดที่ไหนเมื่อตั้งอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนนั่นแหละที่เราสวดใน มหาสติปัฏฐานสูตรนะมีในหนังสือนะที่พูดทั้งหมดเนี่ยนะปิยรูปสาตรูปหกสิบนะจำได้กันบ้างไหม บางท่าน หาตัณหาไม่ค่อยจะเจอถ้าหาตัณหาไม่เจอเราก็ล็อกเป้าไปที่เหตุเกิดของมันก็ได้ตัณหาเมื่อจะเกิดเกิดที่ไหนเมื่อจะตั้งอยู่ตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่หน้าที่สองร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยนะ ที่ปิยรูปสาตรูปหกสิบ มีหกสิบที่นะ ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับพวกนามธรรมด้วยกัน ฉะนั้นตัณหามันก็เลยดูยากแต่ว่าอันที่ดูง่ายๆหน่อย ให้จับที่ช่องอายตนะ นะครับก็จะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมะวิญญาณหกผัสสะหก เวทนาหกพวกนี้นะอันนี้ก็จะง่ายหน่อยแต่ว่าเราล็อกเป้าตรงนี้เราก็จะเห็นและตัณหามันจะวิ่งอยู่ กลุ่มนี้นะครับนะทำตรงนี้ฉะนั้นถ้าเรากำหนดทุกข์ได้เก่งก็คือกำหนดขันธ์ห้าได้เป็น ทำไมจะต้องมารู้เรื่องอายตนะด้วยเพราะว่าเราต้องการรู้ตัณหา ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าตัณหามันมายังไงมันอยู่ตรงไหนมันซ่อนตรงไหน คำว่าซ่อนซ่อนเป็นคำพูดนะจริงๆตัณหามันก็เกิดดับ มันอาศัยอะไรเกิดเนี่ยมันอาศัย ปิยรูปสาตรูปเกิดนะอย่างนี้ทำนองนี้นะครับนะทีนี้พวกปิยรูปสาตรูปเนี่ยถ้าเรารู้จักเนี่ยพวกระบบอายตนะเนี่ยถ้าเรารู้จักมันก็จะดีเวลาเราปฏิบัติเนี่ยถ้าเราเราอยากจะรู้ว่าเราใกล้นิพพานหรือยังถึงนิพพานหรือยังเราก็จะเช็คได้ เพราะบางคนเนี่ยไม่รู้พวกเกี่ยวกับอายตนะเวลาปฏิบัติก็มักจะไป ทำลึกลับลึกลับอยู่ไม่มากระทบสัมผัสก็นึกว่าใกล้นิพพานอะไรประมาณนี้นึกว่าละตัณหาได้ นะแต่ที่จริงเวลาที่จะเช็คตัณหาเนี่ยเช็คว่าปฏิบัติถูกแนวของอริยมรรคไหมก็เช็คที่ปิยรูปสาตรูปเหมือนเดิม นะถ้าตัณหาจะไม่เกิดก็ไม่เกิดที่ปิยรูปสาตรูปเหมือนเดิมเนี่ยเข้าใจไหมนะอย่างนี้เกิดที่อารมณ์ต่างๆเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าไปนิ่งแล้วก็พอกิเลสไม่เกิดก็ไปเบาใจสบายใจมันไม่ใช่วิธีของ หลักการนะฉะนั้นต้องเข้าใจหลักการก็คือ ต้องกำหนดรู้ทุกข์นะทุกข์ที่ควรกำหนดรู้ในแบบที่แบบสมบูรณ์ก็คือขันธ์ห้าฉะนั้นทุกท่านอย่าลืม อย่างน้อยแยกขันธ์ห้าให้ได้นะให้ได้ทุกตัวเนาะ ไม่ทราบได้กันครบหรือยังเนี่ยน่าจะได้ครบแล้วมั้งดูหน้าตา หน้าตามีปัญญาเยอะกันอยู่ <laughs> นะ นะอันไหนเป็นรูปนะรูปกี่รูปควรรู้อันเนี้ยนะ มหาภูตรูปสี่อุปาทายรูปที่มันเกี่ยวเนื่องกับพวกอายตนะนะรู้ให้หมดเลยนะ ไปแยกเวทนาเงี้ยนะทักให้เป็นอันนี้เวทนาเกิด สัญญาเนี่ยความจำกำหนดเครื่องหมายสังขารเนี่ยความโลภโกรธหลงง่วงนอนเกิดขึ้นก็ความคิดเกิดขึ้นก็สังขารเกิดเกิดระดับนะขันธ์ห้าทำงานเราอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันเหมาเกินไปฉะนั้นการระบุให้มันชัดว่าคือขันธ์ไหนนี่มันดีในแง่ที่ เราจะได้ไม่งงอีกต่อไปและความรู้ของเราจะชัดเจนผมเคยบอกแล้วก็ให้ใช้ความสามารถของปัญญาก็คือ เวลาเรามีโอกาสเนี่ย ให้ใช้ความสามารถของปัญญาเพราะปัญญามันจะเด่นในแง่ที่ว่า ถึงแม้มันจะเกิดดับเหมือนคนอื่นเขาแต่อันที่มันรู้ความรู้ที่มันได้เนี่ยมันจะคงอยู่อันเนี้ยลักษณะพิเศษของปัญญาเป็นอย่างนี้นะไม่เหมือนตัวอื่นนะบอกไปแล้วนะท่านอย่าไปเน้นตัวอื่นอย่าไปเน้นสงบเพราะสงบเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่าพอมัน เลิกสงบมันก็เลิกจริงๆ ตอนสงบก็จริงจังแล้วกันนะโอ้ยสงบจริงจังมาก ตอนไม่สงบก็อ้าว ก็ไม่สงบไม่รู้สงบมันหายไปไหน ไม่เหมือนกับปัญญานะฉะนั้นพอสงบปุ๊บต้องเดินปัญญาให้เป็นเพราะว่าอะไรที่เรารู้จากปัญญาเนี่ยถึงแม้ปัญญามันจะดับไปนะ มันจะยังอยู่นะความรู้นั้นมันดีจังเลยปัญญาเนี่ยต้องจำตรงนี้แม่นๆไม่งั้นจะไปเอาอันอื่นอันนี้บอกไปแล้วนะอันไหนที่เป็น จุดเล็กจุดน้อยจะพยายามบอกให้ให้ท่านแบบให้ ตรงหลักการจริงๆจะว่าจุดเล็กจุดน้อยก็ไม่ใช่จริงๆก็คืออยู่ในคำสอนนั่นแหละท่านไหนสวดท่องมาเป็นประจำก็ ผมพูดไปพูดมาผมก็วกเข้ามาว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้อยู่ดี ก็อยู่ในหนังสือแหละแต่ท่านก็ท่องมานานแล้วด้วย ซึ่งดีนะท่องมานานไม่เป็นไร ค่อยๆเข้าใจแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าใจทั้งหมดในวันเดียวนะท่านพยายามมาเก็บให้ได้หมดวันเดียวอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็อาจจะ พูดภาษาเราอาจจะอ้วกก่อนก็ได้ <laughs> เอาพอดีพอดีนะเอาตามสมควรนะเอาแค่พอบรรลุนะเพราะว่าพระพุทธเจ้าของเราเวลาแสดงธรรมพระองค์เป็นสัพพัญญูก็ต้องแสดงให้สมบูรณ์ถ้าแสดงไม่สมบูรณ์ก็เดี๋ยวคนภายหลังก็จะมาอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะบาปคนภายหลังอีกใช่ไหมพระพุทธเจ้าท่านระวัง กลัวเราจะเป็นบาปเวลาแสดงพระองค์ก็แสดงครอบคลุมไว้เพราะถ้าแสดงไม่ครอบคลุมเดี๋ยวเอ๊ะพระพุทธเจ้าทำไมแสดงอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวก็เราก็บาปอีกนะอย่างนี้ เนี่ยปิยรูปสาตรูปหกสิบนะเนี่ยอยู่หน้าที่สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบแปดเนี่ยมีเป็นชุดเป็นชุด เป็นธรรมะ สิบชุดชุดละหกชุดละหกอายตนะภายในหกภายนอกหก วิญญาณหก ผัสสะหกเวทนาหกพวกนี้นะมันจะ ดูง่ายหน่อยนะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้จะเอาไว้สำหรับดูตัณหาเวลามันเกิดมันจะเกิดที่นี่ตัณหาความ ติดข้องในกามคุณติดข้องในสิ่งนั้นสิ่งนี้ความรักตัวตนเนี่ยมันจะเกิดที่ตา ตาของเรานี่ก็ไม่ใช่ย่อยเส้นผมของเรานี่ก็ไม่ใช่ย่อยเวลาส่องกระจกดูนี่ก็โอ้โห นะ ใครๆในโลกในจักรวาลเนี่ยก็สู้ไม่ได้ ถ้านิทานหน่อยก็ใครงามเลิศในปฐพีอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็มาแล้วตัณหาเรา นะเราก็ไม่ใช่ย่อยถึงเราจะไม่สวยอย่างคนอื่นเราก็ดูดีในสายตาเรา <laughs> ในสายตาแม่เรา มันก็ว่าไปเรื่อยมันมันตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งนั้นแหละพวกเนี้ยมันแอบอยู่แถวนั้นแหละเคยเห็นบ้างไหมเนี่ย แค่ส่องกระจกมันก็มาเพียบแล้วบางคนไม่เคยเห็นนะแต่ว่าต้องไปเห็นขันธ์ห้าบ่อยๆก่อนก็ไปกำหนดรู้ทุกข์ก่อนเดี๋ยวตัณหามันจะวิ่งออกมามันวิ่งออกมาเนี่ย ในปิยรูปสาตรูปหกสิบเนี่ยมันวิ่งออกมามันจะเห็นเลยนะแต่ว่าต้องกำหนดทุกข์ให้เก่งๆนะครับก็คือขันธ์ห้านะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้พูดไปแล้วนะถ้าไม่เข้าใจอย่างไร หนังสือที่เขาเขียนเรื่องขันธ์ห้ามีเยอะแยะไปเอามาอ่านแล้วเราก็ฝึกให้เห็นก็คือทั้ง ตัวเรากายใจเราเนี่ยไม่เกินขันธ์ห้าและในจักรวาลนี้จะต้องไม่เกินขันธ์ห้าให้จำแม่นๆถ้ามีตัวเกินมาแสดงว่าเรายังไม่เห็นขันธ์ห้าอย่างแท้จริง นะอย่างเช่นเรา เดินจงกรมไปก็เออ เห็นขันธ์ห้าเดินเราเป็นผู้เห็นขันธ์ห้าอย่างนี้แสดงว่า เรายังรู้ไม่ครบนะ จริงๆที่ตัวเดินก็คือขันธ์ห้าตัวเราผู้รู้ขันธ์ห้าก็คือขันธ์ห้าเหมือนกันขันธ์ไหนล่ะ เราก็เลยต้องไปแยกใช่ไหมตัวเดินก็คือรูปขันธ์ตัวรู้ว่าขันธ์ห้าเดินก็คือวิญญาณขันธ์ ตัวรู้ทั้งรูปทั้งวิญญาณนี้ก็คือ พวกสติปัญญาองค์มรรคก็คือสังขารขันธ์ พอเข้าใจไหมอย่างนี้ สรุปแล้วไม่เกินขันธ์ห้า นะ บ้านของเราที่ดินของเรา ปัญญาของเรา ทั้งหมดก็อยู่ในขันธ์ห้าปัญญาก็เป็นสังขารขันธ์ปัญญาของเราก็เป็นสังขารขันธ์ ปัญญาของเราคือตัณหาเกิดขึ้น มันเป็นสังขารขันธ์หรือเราจะบอกว่าเป็นความคิดก็ได้เป็นความคิดว่าอันนั้นเป็นของเราความคิดก็เป็นสังขารขันธ์แต่ว่าความคิดเนี่ยคำมันกำกวมเป็นภาษาไทย นะเพราะความคิดมีหลายแบบคิดโลภก็มีคิดโกรธคิดหลงก็มีคิดมานะถือตัวก็มีมันก็หลากหลายฉะนั้นให้ระบุสภาวะมันจะชัดกว่า นะก็เอาของพระพุทธเจ้ามา ตัวที่กำหนดได้ยากนะในขันธ์ห้าเนี่ยตัวที่กำหนดได้ยากก็คือกลุ่มปปัญจธรรมมีสามตัวนะกำหนดยากกว่าเขา นะครับแต่จริงๆมันก็กำหนดยากทุกตัวแหละบางท่านบอก <laughs> แต่นี่เราพูดตามคำสอนไงปปัญจธรรมก็ชื่อก็บอกเลยบอกว่าโอ้โหพวกนี้ยืดเยื้อนานมากกำหนดยากมากก็คือตัณหาของเราเนี่ยกำหนดยาก นะ ของเรา มานะเราเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วก็ทิฏฐิเป็นตัวตนของเราคืออะไรที่เกี่ยวข้องกับคำว่าเราของเราเนี่ยมันจะกำหนดยาก จริงๆเนี่ยมันก็คือสังขารขันธ์หมดเลยนะพวกนี้ นะฉะนั้นทุกท่านอย่าลืมหัดไปกำหนดมันหน่อยนะ หัดฝึกเพื่อจะได้ครบนะครับอย่างเช่นว่า เราเดินอย่างนี้นะเราเดินก็ต้องกำหนดอันนี้มันมีสองตัวนะเนี่ยเคยบอกไปหมดแล้วมั้งเนี่ยไม่ทราบทำกันเป็นหรือยัง ตัวเดินก็คือกาย เราเดินก็คือทิฏฐิเข้าใจไหมมีสองขันธ์นั่นนะเราเดินนี่มีสองขันธ์ มีขันธ์อะไรบ้างมีรูปขันธ์ ที่เดินได้ เพราะนามขันธ์มันเดินได้ไหม มันเดินไม่ได้ตัวเดินได้นี่รูปอย่างเดียว นะต้องต้องให้ชัดว่าอันไหนทำอะไรได้ ตัวเดินได้นั่งได้นอนได้ตายได้คือรูปขันธ์ นามขันธ์ก็ตายไม่ได้นะตัวตายได้เจ็บได้ป่วยได้ เป็นโรคนู้นโรคนี้ได้มะเร็งกินได้มีแต่รูปขันธ์เท่านั้น อันนี้เข้าใจไหมอ่าอย่างนี้ต้องจำแม่นๆนะอันนี้ตัวโดนทุบโดนตีได้ตัวที่คนภายนอกทำร้ายได้มีแต่รูปขันธ์ ถ้าเป็นนามขันธ์เนี่ยใครก็ทำร้ายไม่ได้นะ นะ เช่นความทุกข์ทางใจเนี่ยคนอื่นทำไม่ได้นะเราต้องทำเองอย่างเดียว นะคนอื่นทำไม่ได้แต่ถ้าเขาตบเอาเนี่ยโอเคเขาทำได้อยู่ ฝ่ามือเขาซัดเอารอยมือขึ้นเต็มหน้าเลยโดนอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นทุกข์ทางใจเนี่ยคนอื่นทำไม่ได้นะ เราทำเองถ้าเป็นนามขันธ์เนี่ยนะนั่นต้องจำแม่นๆไม่งั้นเราจะนึกว่าคนอื่นทำให้เราเจ็บปวดใจได้ เจ็บปวดใจนี้เราเลือกจะเจ็บเองนะฉะนั้นคนไหนที่มา คล้ายๆกับจะครอบงำเราบอกว่าโอ้ยคุณเป็นคนทำให้ฉันเป็นทุกข์เครียดนู่นนี่นั่นอย่าไปเชื่อมันมันเลือกจะเครียดเอง แต่ว่าเราอย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันใจดำไป พูดยังไงก็ได้แต่ให้รู้ในใจว่ามันไม่ใช่มันเลือกเอง มันไม่รู้เรื่อง นะจริงๆแล้วอ่ะทุกข์ทางใจมันเกิดจากเขาเองคิดมากมัน ฟุ้งซ่านมันอันนั้นเองนะแต่ว่าถ้าเราไปตบเขาตีเขาไปแบบเบียดเบียนเขาอันนี้มันใช่ละอย่างนี้เราก็ต้องงดพวกนั้นไปงดคำพูดไม่ดีไปอะไรไปแต่ว่า ไอ้ทุกข์ใจนี่บางทีเราก็ช่วยเขาลำบากเราก็ต้องบอกเขาอย่างนี้รวมทั้งเราด้วยจริงๆก็คือ บอกเรานั่นแหละก่อนเนาะอันนี้นะครับ นี่พูดถึงตัวขันธ์ที่กำหนดยากนะก็มี ตัณหามานะทิฏฐิของเราเราเป็นนั่นเป็นนี่เราเก่งอย่างนี้นะเออเราเดินจงกรมเรานั่งสมาธินะบางท่านเนี่ยนั่ง เออวันนี้นั่งแล้วไม่ค่อยได้ไปปวดหลังวันต่อมาเฮ้ยนั่งแล้วดีอู้เราก็เก่งใช่ย่อยอย่างนี้เป็นต้นมันมีหลายตัวนะเนี่ย ก็มีกายนั่งอยู่นะก็สมาธิดีสมาธิก็เป็นนามเกิดขึ้น เราเก่งก็เป็นมานะเกิดขึ้นเห็นไหมมีกี่ตัวเนี่ยตั้งหลายตัวแต่ส่วนใหญ่เราจะกำหนดอันอื่นได้แต่ลืมกำหนด เราเก่งกว่าเดิมเฮ้ยเราดีขึ้น <laughs> เราดีขึ้นกว่าเมื่อวาน จริงๆอันนี้คือ มานะมันเกิด เรา ดีกว่าเสมอกันต่ำกว่าบางท่านอาจจะเคยเรียนในหนังสือใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสภาวะเกิดเป็นครั้งๆนะเกิดแล้วดับเป็นสังขารขันธ์พอเข้าใจไหมครับ อันนี้นะฉะนั้นท่านอย่าลืมหัดกำหนดนะหัดนึกนะครับหัดสังเกตดูอยู่ในขันธ์ห้าสรุปแล้ว สิ่งต่างๆที่เกิดและดับนี้ไม่มีเกินขันธ์ห้าแม้แต่ความคิดว่า มันอยู่นอกขันธ์ห้ามันก็เป็นขันธ์ห้านั่นแหละส่วนใหญ่มันจะอยู่พวกสังขารขันธ์ นะพวกกิเลสความไม่รู้ต่างๆมันจะอยู่สังขารขันธ์ พวกหลงมันจะอยู่สังขารขันธ์ แม้จะคิดว่าเที่ยงมันก็ไม่เที่ยง มันอยู่ในสังขารขันธ์เป็นสัสสตทิฏฐิเราเห็นว่ามันเที่ยงตลอดจริงๆไอ้เห็นว่าเที่ยงตลอดก็ไม่ได้เที่ยงตลอดนะ มันไม่ได้เห็นทั้งวันนะ มันเห็นตอนมันเห็นนั่นแหละความเห็นมันเกิดเกิดระดับสัสสตทิฏฐิก็ไม่เที่ยงเป็นสังขารขันธ์เห็นไหม <laughs> ขนาดนั้นนะความเห็นความเห็นผิดมันก็ไม่เที่ยงเห็นถูกมันก็ไม่เที่ยงเห็นว่าเที่ยงก็ยังไม่เที่ยงเลย เห็นว่าศูนย์ก็ไม่เที่ยงเห็นว่าไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงเห็นว่าเที่ยงก็ไม่เที่ยง ตกลงอันไหนมันเที่ยงบ้าง ว่างรู้จักคำว่าว่างไหม มันไม่มี มันมีแต่ความเห็นผิดว่าเที่ยงแต่ไอ้ความเห็นผิดว่าเที่ยง ก็ไม่เที่ยงอยู่ดีนะอย่างนี้ทำนองนี้ฉะนั้นพวกที่เห็นผิดว่าเที่ยงมั่นคงยั่งยืนนี่โอ้โหพวกนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าใช้ไม่ได้เลยนะลองเปรียบเทียบดูสิ ลองไปเห็นผู้หญิงมีท้องแก่คนหนึ่ง บอกว่า ผู้หญิงมีท้องคนนี้ จะต้องไม่คลอดลูก ลองไปพูดอย่างนี้สิ พูดอย่างนี้เขาจะว่าว่ายังไงครับ เป็นบ้าแล้ว นะหญิงมีท้องมีท้องแก่แล้วจะต้องคลอดใช่ไหมแต่คนนี้บอกว่าหญิงมีท้องจะต้องไม่คลอดอันนี้ก็คือพวกเห็นว่าเที่ยงอันเก่าอันเดิมนั่นแหละ แต่หญิงมีครรภ์ไม่คลอดอย่างนี้นะนะอันนี้ทำนองนี้ ไปเห็นน้ำไหลอยู่น้ำไม่ไหลอย่างนี้มันไม่ได้น้ำมันไหลอยู่นะมันต้องไม่เที่ยงอย่างนี้ทำนองนี้นะครับอันนี้เรื่องขันธ์ห้านะ ส่วนเรื่องวิญญาณนี่ก็เป็นตัวรู้พื้นฐานรู้ว่านั่นรู้ว่านี่ก็เป็นวิญญาณเกิดดับนะครับอย่าลืมกำหนดขันธ์ห้าเป็นทุกข์ว่างจากความเที่ยงว่างจากความสุขว่างจากอัตตาตัวตนว่างจากความสวยงาม ทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้มันเกิดมาจากตัณหา นะตัณหาที่ นำมาเกิดก็เป็นตัณหาในอดีตหรือมีตัณหาเกิดขึ้นในปัจจุบันก็สามารถกำหนดได้ถ้าเป็นตัณหาปัจจุบันก็จะเห็นตัวชัดๆก็กำหนดได้เห็นตัวชัดหน่อยเรียกว่าเป็นปัจจุบันนะ ถ้าแบบอนุมานก็ตัณหาอดีตก็ได้นะเพราะว่าบางท่าน การเห็นเนี่ยบางทีเห็นด้วยปัญญาก็ไม่ต้องมีจริงก็ได้ย้อนกลับเอาก็ได้พอมี พวกขันธ์เกิดขึ้นมาเกิดดับเนี่ยมีชีวิตเรามาอยู่อย่างนี้มีเกิดดับอย่างนี้แสดงว่าอ๋อมันมีตัณหาอดีตตัณหาอดีตเป็นสมุทัยของเรื่องนี้ ถ้ามีตัณหาปัจจุบันก็จะเป็นสมุทัยให้ รูปหรือว่า นามหรือว่าทุกขขันธ์ในอนาคตถ้าเห็นตัวปัจจุบันก็ให้กำหนด ซึ่งตัณหาเวลามันจะเกิด จะตั้งอยู่หรือเกิดบ่อยๆก็อยู่ที่ปิยรูปสาตรูปหกสิบก็คือธรรม สิบหมวดหมวดละหกหมวดละหกนะก็คือกลุ่มอายตนะนะฉะนั้น ท่านเรียนเรื่องขันธ์ห้าแล้วหรือว่ากำหนดขันธ์ห้าได้ดีอย่าลืมหัดกำหนด กลุ่มอายตนะโดยธรรมชาติแล้วถ้าเรากำหนดขันธ์ห้าได้ดีกำหนดชีวิตเราได้ดีนะเราก็จะกำหนดพวกอายตนะได้บ้างอยู่แล้วก็จะรู้จักเห็นได้ยินนะมันมาทางนั้นทางนี้เราจะเห็น ความรักตัวตนต่างๆมันจะเกิดขึ้นตัณหาจะเกิดขึ้นผ่านช่องทาง อายตนะนะครับนะผ่าน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะใจเราก็ไม่ใช่ย่อยนะไม่ใช่ธรรมดา เรามาปฏิบัติธรรมใจเราก็ดีขึ้นเยอะยิ้มเลย ตัณหาก็มา ใจดีมันเกี่ยวอะไรกับตัณหาบ้าง ไม่เกี่ยวแต่ตัณหามันมาแอบกินนะอย่างนี้พอเข้าใจไหมครับนะมันก็จะมาแอบมาเรื่อยกับอารมณ์บ้างกับจิตใจของเราบ้างกับโน่นนี่บ้างบางมันจะเข้ามาเรื่อยๆทุกท่านก็อย่าลืมมันแอบนะมันเหมือนแอบอยู่ไอ้ตัณหาเนี่ยนะ ก็เลยต้องรู้ทุกเก่งๆหน่อยจะได้ เห็นมันนะก็คือต้องใช้ปัญญาเยอะหน่อยฉะนั้นตัณหาก็เลยแสดงเป็นลำดับต่อมาเพื่อเห็นว่าทุกข์ทั้งหลายนี่มันมาจากเงื่อนไขจากปัจจัยมาจากเหตุเหตุก็คือตัวแอบแอบอยู่ทั้งหลายเหล่านี้แหละ ความ อยากคาดหวังต้องการหรือว่าความติดเพลินพอใจในสิ่งต่างๆนี่แหละ ที่เป็นตัวก่อให้เกิดในภพใหม่ มีลักษณะเป็นความเพลินความกำหนัดทำให้ยินดีในอารมณ์ต่างๆนั่นเอง นะที่เกิดของเขาคือปิยรูปสาตรูปหกสิบนะครับนะก็ในส่วนอันหลังๆก็จะเป็นเกี่ยวกับนามธรรม ทั้งสัญญาหกเจตนาหกตัณหาหกวิตกหกวิจารหก ส่วนใหญ่ตัณหามันจะ เกิดกับพวกนามขันธ์ด้วยกันนามธรรมด้วยกันพวกความคิดความนึกเนี่ยมันจะแอบแอบอยู่เลยในเรื่องวิตกวิจารเนี่ยตัณหามันก็จะแอบอยู่สัญญาเนี่ยมันจะแอบอยู่นะพวกความเคยชินความตั้งเจตนากับเรื่องนั้นเรื่องนี้ตัณหามันจะแอบอยู่ส่วนใหญ่มันจะแอบอยู่ทางใจเป็นหลักเลยแต่ว่ามันดูยากไงเราก็เลยต้องดูทาง อายตนะให้เก่งไปก่อนนะมันเนื่องจากดูง่ายกว่าแต่จริงๆส่วนใหญ่มันจะเกิดกับพวกนามธรรมด้วยกันก็คือคิดซ้อนคิดนะพูดภาษาเรานะฉะนั้นคนปัญญาน้อยเขาก็เลยบอกว่าอย่าไปคิดเลยคิดมาก็กิเลสเอาไปกินหมดประมาณนั้นนะกลับมาอยู่กับกายดีกว่า มากำหนดอันรูปอันง่ายๆดีกว่ากำหนดเวทนาดีกว่าเพราะถ้าเป็นด้านไป ส่วนของสัญญาแล้วของเจตนาหรือว่าวิตกวิจารแล้วส่วนใหญ่ ตัณหาเอาไปกินหมดนะเพราะตัณหาโดยมากเนี่ยเขาเกิดที่ ปิยรูปสาตรูปนะและปิยรูปสาตรูปส่วนใหญ่มันเป็นพวก นามธรรมนะครับอย่างนี้ อันนี้นะ แบตหมดใช่ไหม
จะดับแบต แบตหมดแล้ว
ต้องเอาเอาอันเล็กๆมานะ เดี๋ยวเราพูด อีกแป๊บเดียวพอนะพูดพูดจนแบตหมดแล้ว เปิด นะ
Bluetooth mode.
อ่า อ่าหนึ่งอ่าได้ยินไหมครับ
โอ้โหเอ็กโคซะด้วย
ต้องเอาไป
ลองพูด
อ่ะได้ไหม น่าจะพอได้ยินอยู่บ้างนิดหน่อยอ่ะ
ปิดพูดไปก่อนเอาลองเอ็กโค
ได้ไหม
หาวิธีปิด